เจอกันอีกครั้งกับทีเด็ดซัดเต็มข้อนะครับ วันนี้เป็นการพบกันระหว่างเรอัลมาดริดเจอกับแอตเลติกบิลเบานะครับ เจอกันในศึกลาลิก้าสเปนประจำวันที่ สิบห้า ธันวาคม เวลาตีสี่ตรงครับ มาที่เจ้าบ้านเรอัลมาดริดกันก่อนนะครับ ยังรักษาฟอร์มได้แบบคงเส้นคงวาสำหรับราชันชุดขาว ปล่อยสกิลขย่ำทีมตรงข้ามเละไม่เป็นท่า ตอนนี้นี่พาทีมรั้งอยู่อันดับ สี่ ของตาราง วันนี้พบแอตเลติกบิลเบาน่าจะเป็นเกมที่สนุกไม่น้อยเลยครับ มาต่อที่ทีมเยือนอย่างแอตเลติกบิลเบานะครับ วันนี้พบราชันชุดขาวก็อาจจะเป็นเกมที่ยากไม่น้อย ถ้าเกมรับของบิลเบาหละหลวมรับรองครับว่าพังแน่นอน เพราะเกมรุกของเรอัลมาดริดเขาไม่ธรรมดาครับ เกมนี้มองแล้วเรอัลมาดริดพิชิตชัยครับ ก่อนจะจากกันไปนี่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องทีเด็ดซัดเต็มข้อกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ